สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ผมนำสมเด็จ แพสองพัน มาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ องค์นี้ถือว่าสวยมาก เนื้อหาจัดจ้านมาก เดี๋ยวเรามาดูกันครับ สมเด็จแพสองพันรุ่นนี้ จัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ จัดสร้างปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด มีเนื้อเดียว พิมพ์ใหญ่พิมพ์เดียวนะครับเนื้อผงเกสรเนื้อเดียว สร้างแค่เนื้อเดียวพิมพ์เดียว แต่องค์นี้ถือว่ามวลสารเยอะมาก มีชิ้นทองเกศาค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวผมซูมให้ดู สักครู่นะครับ อ่านี่ครับ องค์นี้ชิ้นทอง เป็นชิ้นตะไบทองนะครับ แล้วข้างในก็เป็นเกศาของหลวงพ่อซึ่งเหมือนกับใส่ไว้เยอะมากในพิมพ์นะครับ ในเนื้อ เนื้อค่อนข้างจัดจ้านในทีเดียว นี่ครับด้านข้าง ที่เห็นดำๆนี่คือเกศาทั้งนั้นนะครับ ข้างในนี่คือเกศา เกศาหลวงพ่อ ด้านหลัง เกศาเยอะมาก พิมพ์คมชัดนะครับ ตัวหนังสือคมชัด หน้าหลวงพ่อนี่มีมิติ มีมิติคมชัด ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีรอยปิ้น พระเป็นพิมพ์มือนะครับ กดพิมพ์ด้วยมือก็จะมีขอบปิ้นๆแบบนี้ ด้านบน พระรุ่นนี้ฝังตะกรุดสามดอก คือทองคำนาคเงินนะครับ ข้างหน้าก็พิมพ์คมชัด อกนูนสูง สวยครับ ตรงนี้ถือว่าสวยมาก เนื้อหาถือว่าจัดเลยครับ ท่านใดมีพระแบบนี้ หรือพระของหลวงพ่อแพรรุ่นอื่นๆ ส่งมาให้ชมได้นะครับ แอดไลน์เข้ามา ส่งมาให้ผมชมได้ ผมรับเช่าบูชานะครับผม แอดไลน์มาคุยมาสอบถามกันได้ครับ ผมรับเช่าบูชานะครับ วันนี้ก็มาให้ทุกท่านดูพระสวยๆ ก็อยากให้ทุกท่านได้ชม โอเคครับ วันนี้เท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ